ที่แม่บอกว่าจะพาไปหาแม่แท้ๆ หมายความว่ายังไง
ไม่ต้องถามมากเดี๋ยวถึงที่แกก็รู้เองเลยนะ เอ้า ใครโทรมาวะ ไง นึกว่าเลิกคบกับฉันไปแล้วโทรมามีอะไรยะ
เธอจะไปหาพี่อมราเหรอ
รู้ได้ไง แกรอฉันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ นี่ รู้ได้ยังไงว่าฉันจะไปหายำลาฮะ
พอดีฉันเพิ่งกลับจากเมืองนอก แล้วก็ไปเจอลูกสาว ลูกสาวของฉันก็เลยบอกว่า เธอเข้าไปหาเขา ที่บริษัทเมื่อวานนี้ เธอจะเข้าไปคุย อะไรกับพี่อมราเหรอ
เออใช่ลูกสาวเธอนั่นแหละตัวดีไล่ฉันออกมาอย่างกับหมูกับหมานี่เอารปภมาหิ้วฉันออกไปอีกนะนี่ฉันฝากด่าหน่อยเถอะมันเป็นบ้าอะไรฮะ
เออเออฉันขอโทษแทนลูกสาวด้วยละกัน เด็กมันตกใจน่ะ ฉันก็ว่าไปละ แต่ว่าแต่ เธอจะไปคุยกับพี่อมราเรื่องอะไรเหรอ มาคุยกับฉันก่อนดีไหม
ไม่เป็นไรฉันจะคุยกับยายอมราเอง
เธอคิดว่าเธอเข้าไปคุยกับพี่อมรา แล้วจะได้อย่างที่เธอต้องการเหรอ
ไปไปหาแม่แกกัน อ่ะเนี่ย แม่แก